กลับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงนี้อาจารย์จะมาตอบคำถามจาก Facebook นะครับให้กับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะก่อนอื่นต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าทางรายการนะฮะมีช่องทางที่จะดูรายการของเราย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube ครับด้วยการ search พิมพ์คำว่าฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะครับหรือว่าจะพิมพ์คำว่า 99 มงคลก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะและเกิดมีคำถามครับสามารถฝากเข้ามาได้ใน Facebook ของเรานะครับด้วยการพิมพ์คำว่าฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะครับสำหรับวันนี้ครับเรามี2คำถามนะครับจากผู้ที่มีความสนใจนะจากทางด้านศาสตร์ของฮวงจุ้ยนะครับโดยเรามาจะเริ่มที่คำถามแรกนะครับจากคุณกิตติภูมินะครับถามเข้ามาว่าสวัสดีครับอาจารย์ครับผมอยากจะทราบว่าการเอารูปบรรพบุรุษมาไว้ในห้องพระได้ไหมครับอาจารย์ครับ
สามารถทำได้ครับเพียงแต่ว่าบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็ไปอยู่อีกโลกหนึ่งนะฮะ เราควรที่จะมีการกราบ หรือไหว้หรือเคารพท่านเพียงแต่ว่าเราต้องตั้งต่ำกว่าพระนะอยู่ในห้องพระสามารถทำได้ใครบอกว่าพระ กับนะครับคนเสียชีวิตอยู่ห้องเดียวกันไม่ได้มันเป็นนะครับเขาบอกว่ามันเป็นสถานที่เงียบสงบดังนั้นเนี่ยตรงไหนที่วุ่นวายเนี่ยผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะครับเขาไปอยู่โลกหนึ่งแล้ว
ครับ
เวลาเราไหว้พระเรากราบพระ3 ครั้งเสร็จแล้วเรากราบผู้มีพระคุณของเราก็ถือว่าเป็นการให้ความกตัญญูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่านะครับถ้าบุคคลใดหรือบ้านใดยังมีผู้มีนะฮะ เขาเรียกว่าบุพการีหรือผู้มีพระคุณเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
ครับ ฮะ
นะครับบูชาท่านตอนนี้ดีกว่านะครับรักท่านตอนนี้ดีกว่าไปเคารพท่านตอนไม่มีชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรตอนที่มีชีวิตอยู่ย่อมจะดีกว่านะครับ
ใช่ ฮะกินเป็ดเป็นๆยังอร่อยกว่า
ใช่นะครับไปจุดธูป
นะไปจุดธูปมันไม่ได้อะไรนะครับขอบคุณ
ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณคิดเนี่ยบางคนไปกลัวเราไม่ต้องกลัวนะครับและคิดว่าคิดดีทำดี
ครับ ครับ
ทุกอย่างมันก็ต้องดีเอง
ครับขอบคุณนะครับคุณกิติภูมิครับสำหรับคำถามดีๆฮะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่คำถามที่2นะฮะจากคุณซิลเวอร์สโตนนะฮะถามเข้าว่าอาจารย์คะหนูมีบ้านรูปบ้านมาให้ดูนะฮะว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นทางสามแพร่งตรงกับทางบ้านหรือเปล่าหลังบ้านหนู277องศาดีหรือเปล่าคะอาจารย์
นะ คือทางสามแพร่งเป็นถนนที่พุ่งซัดเข้ามาสู่บ้านอันนี้ล่ะใช่เลย
โอ้โห
นะเขาบอกว่าเหมือนเกาทันหรือลูกธนูเนี่ยที่กำลังพุ่งเข้ามา
ฮะ ครับ
พอซัดเข้ามาธนูมันคมใช่ป่ะ
ฮะ
มันก็บาดเจ็บนะบาดเจ็บเนี่ยมันก็ทรุดโทรมสุขภาพก็เสียหายเขาบอกต้นไม้เป็นตัวป้องกันนะกระแสตรงนี้ได้ดีสุดปลูกต้นไม้ด้านที่มันกำลังจะพุ่งเข้ามานะครับด้านนอกเนี่ยให้เกิดการบดบัง
แล้วอย่างนี้จะป้องกันไงครับอาจารย์ อื ม ครับ ฮะ
เสร็จแล้วการใช้สีรั้วทุกครั้งบอกไงฮะว่าถนนพุ่งมาจากทิศองศาอะไรถ้าพุ่งมาทางทิศเหนือก็คือธาตุน้ำ
ครับ
น้ำเกิดไม้ก็ทาสีรั้วเป็นสีเขียวๆ
ครับ
เราก็ดูว่าทิศที่มันพุ่งส่งผลเสียเข้ามาทิศอะไร
ฮะ
เนี่ยเราก็ใช้หลักของเบญจธาตุเป็นตัวแก้
อ๋อ
แต่เนี่ยนะครับเขาบอกว่ายิ่งยาวก็ยิ่งมีผลร้ายถ้าสั้นๆผลก็น้อย
อันนี้ยาวนะฮะอาจารย์
ยาวเสร็จแล้วถ้าคุณทำลูกนั้นลูกระนาดได้ ลูกระนาดคุณรู้จักว่าครับเนี่ยเป็นที่ขั้
ที่เขาไว้เล่นบนอ๋อ
นไว้เวลารถจะวิ่งเร็วมันก็ชะลอตัว
อ๋อ ครับ
คุณสามารถไปทำลูกระนาดนะใช้อะไรใช้เขาเรียกว่ายางมะตอยไปผสมแล้วทำเป็นลูกโค้งๆหน่อยเวลารถวิ่งมานะครับเขาก็ต้องเบา
ครับ อ่า ครับ
ปุ๊บแล้วก็หย่อนใหม่
ฮะ
คุณก็แก้ได้ไม่ให้กระแสพุ่งรวดเร็วจนเกินไปลูกระนาดก็ช่วยได้นะครับแต่ต้องลงทุนจ้ะ
อืม ฮะ <laughs> ก็ลองดูนะฮะว่าเราใช้วิธีไหนนะถ้ามีงบประมาณเยอะก็อย่างที่อาจารย์บอกนะฮะแต่ว่าถ้าเรามีงบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยนะฮะเราก็ใช้วิธีการปลูกต้นไม้นะฮะนะครับผมขอบคุณสำหรับคำถามดีๆนะฮะ2คำถามนะที่ได้
นะ ครับผม ใช่ ครับ
สอบถามกันเข้ามานะอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะว่าการเรียนรู้เองเนี่ยมันเป็นการที่มันจะไม่เสียรู้คนนะฮะแต่ว่าจะรู้ได้ยังไงครับว่าปีนี้เราจะเสียอะไรหรือเราจะได้อะไรนะฮะเช็คง่ายๆครับกับลิขิตชะตาพยากรณ์นะครับอาจารย์
พยากรณ์ เขาบอกว่าลิขิตชะตาพยากรณ์เนี่ยสามารถบอกคุณได้ว่า
ครับ
ในช่วงปีนี้ ในระยะเวลาที่คุณเกิดแต่ละปีแต่ละปีเนี่ย
อ่า ครับ
ผลดีผลร้ายเกิดอยู่ตรงไหนดาวที่ส่งผลเสียอยู่ใน ระบบของดาวเงินหรือดาวงานหรือสุขภาพเพราะฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาโทรไปปรึกษากับท่านสิครับที่นะครับเบอร์
ครับ
081 929 1656 นะฮะเนี่ยเท่านั้นนะฮะเพราะท่านเป็นคณะกรรมการฝ่ายวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย
ครับ
เช่นเดียวกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วก็ขอแนะนำท่านผู้ชมว่าให้ท่านเนี่ยมุ่งมั่นทำแต่คุณงามความดีไปเติมพลังฟ้าพลังดินให้กับตัวเราเองด้วยการไหว้เจ้าเข้าศาลเจ้านะครับตามที่ต่างๆอย่างเช่นเนี่ยนะครับแถวเยาวราชแถววงเวียนโอเดียนอย่างเงี้ยนะครับซุ้มเฉลิมพระเกียรติหรือจะไปไหว้อะไรนะฮะมูลนิธิเทียนฟ้าเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
มีพระแม่กวนอิมพระแม่แห่งความเมตตาเนี่ยซึ่งกำลังจะให้พรท่านนะในวันตรุษจีน
อ่า
เราก็นะครับคิดแต่สิ่งที่ดีๆนะเติมน้ำมันตะเกียงเอาส้มไปไหว้เจ้าเพื่อให้ชีวิตในวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ของเราเนี่ยนะครับมีแต่สิ่งที่ดีที่งามเสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่าเติมนะครับเติมบุญแล้วนะครับเติมพลังแล้วแล้วก็กลับมาทำหน้าที่การงานใหม่นะครับด้วยความตั้งใจแล้วก็มาศึกษาวิชาการนะครับในการที่จะเสริมเติมพลังให้เราประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วขึ้นนะครับเสร็จแล้วโทรมาหาใครที่จะนะครับทำการเข้ารับการอบรมก็ต้องคุณไก่นะครับที่เบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฮะ
089 922 3368 ครับ
ครับเรียกได้ว่านะฮะท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามชมรายการดีๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยนะฮะโดยใช้หลักของดาว9ยุคได้ง่ายๆนะครับโดยการพิมพ์เข้าไปใน YouTube ครับ search คำว่าฮวงจุ้ยดาว9ยุคนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ครับผมกุลธรมงคลประพฤตินะครับและท่านอาจารย์มงคลมงคลประพฤติจะต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ได้นะฮะในเทปถัดไปของรายการดีๆนะฮะที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับฮวงจุ้ยได้นะครับทางช่องทาง YouTube ฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ